สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับความขัดแย้งใหม่นะครับผมที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้นะครับผมซึ่งถ้าจะบอกว่าใหม่ไหมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความขัดแย้งระหว่าง2ประเทศนี้เนี่ยก็มีมานานมากแล้วแต่เรียกได้ว่ามันได้ถูกยกระดับให้รุนแรงขึ้นอีกขั้นหนึ่งจนเรียกได้ว่า2ประเทศนี้เนี่ยนะครับผมใกล้เข้าสู่สงครามเต็มทีแล้วและถ้าเกิด2ประเทศนี้เนี่ยนะครับผมทำการสู้รบกันขึ้นมาจริงๆจะเกิดความเสียหายและรุนแรงเป็นอย่างมากเพราะทั้ง2ประเทศนี้เนี่ยนะครับผมเป็นมหาอำนาจทางทหารที่มีอาวุธนิวเคลียร์กันทั้งคู่นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมทำไมอยู่ดีๆ2ประเทศนี้เนี่ยถึงได้เข้าสู่สถานะที่เสี่ยงต่อการเกิดสงครามมากที่สุดในรอบหลายปีเดี๋ยวพร้อมกันแล้วเรามารับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กันเลยดีกว่านะครับอินเดียกับปากีสถานเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ขัดแย้งที่ทะเลาะกันมาตลอดเวลานะครับผมถึงขั้นมีสงครามกันมามากถึง3ครั้งแต่เรียกได้ว่าโลกของเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้จดจำเรื่องราวของ2ประเทศนี้ตีกันมากสักเท่าไหร่ซึ่งต้นตอของปัญหาความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีนะครับผมอาจจะต้องย้อนไปตั้งแต่นะครับผมช่วงจบสงครามโลกครั้งที่2หรือในปี 1947 หลังจากที่อังกฤษเนี่ยนะครับผมได้คืนเอกราชให้กับชาติต่างๆเนี่ยนะครับผมอินเดียกับปากีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็ได้ถูกแบ่งเป็น2รัฐตามเชื้อชาตินะครับผมและศาสนาของประชาชนในนั้นนั่นก็คืออินเดียและปากีสถานเนี่ยแหละโดยที่ชาวมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในปากีสถานส่วนชาวฮินดูเนี่ยนะครับผมก็จะได้รับอินเดียไปในการแบ่งที่มีชื่อว่า Partition of India นั่นเองซึ่งพอมีการแบ่งดินแดนกันแล้วเนี่ยนะครับผมก็เหมือนหลายๆที่นะครับผมที่อังกฤษเนี่ยคืนเอกราชให้พวกเขาเกิดสงครามนะครับผมการแย่งชิงดินแดนกันขึ้นมาโดยที่ระหว่างปากีสถานกับอินเดียเนี่ยดินแดนที่เป็นข้อขัดแย้งมากที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นแคชเมียร์นะครับผมพื้นที่ที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเอเชียเลยก็ว่าได้ซึ่งในแคชเมียร์เนี่ยประชากรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมเป็นอิสลามแต่กลับกลายเป็นว่าอินเดียเนี่ยได้เป็นผู้ปกครองตรงนั้นไปจุดนี้เนี่ยแหละครับผมเลยเป็นจุดที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างอินเดียปากีสถานถึง3ครั้งนั่นก็คือในปี 1947 เลยครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีปี 1965 และล่าสุดเนี่ยก็คือปี 1971 แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการนะครับผม skirmish กระทบกระทั่งปะทะกันย่อยๆอีกหลายครั้งแต่ก็ไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมในแคชเมียร์เนี่ยก็มีกลุ่มติดอาวุธที่ทำการโจมตีนะครับผมเป้าหมายต่างๆในพื้นที่หลายครั้งโดยที่อินเดียเนี่ยก็กล่าวหานะครับผมบอกว่าปากีสถานเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มติดอาวุธพวกนี้ในการโจมตีอินเดียโดยที่การโจมตีเนี่ยก็หลายครั้งเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในปี 1999 ที่ถูกเรียกว่าสงครามกากิลเป็นการสู้รบที่รุนแรงนะครับผมในแคชเมียร์หลังกลุ่มติดอาวุธและทหารปากีสถานเนี่ยแทรกซึมเข้ามาและอีกครั้งที่รุนแรงมากๆเลยเนี่ยนะครับผมก็คือในปี 2008 การโจมตีที่มุมไบกลุ่มติดอาวุธปากีสถานได้ทำการโจมตีเมืองมุมไบในอินเดียมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 170 คนและล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมที่เป็นอีกหนึ่งการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่ทำให้อินเดียนี่โกรธจัดถึงขั้นอาจจะทำให้สงครามเนี่ยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเลยนั่นก็คือเหตุการณ์โจมตีที่พาวแกมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเนี่ยนะครับในวันที่ 22 เมษายน ปี 2025 เนี่ยมีมือปืนนะครับผม 5 คนได้ทำการโจมตีนักท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับผมหุบเขาไบซารันซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับเมืองพาวแกมในแคชเมียร์นะครับผมที่อินเดียเนี่ยปกครองอยู่โดยที่การโจมตีเนี่ยนะครับผมมันรุนแรงตรงที่ว่ากลุ่มติดอาวุธเนี่ยได้เลือกโจมตีเป้าหมายโดยแยกตามศาสนาเลือกจัดการเฉพาะคนที่เป็นชาวฮินดูซึ่งก็เป็นศาสนาหลักของอินเดียซึ่งกลุ่มที่ออกมาอ้างว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับผมคือกลุ่มที่มีชื่อว่า TRF หรือ The Resistance Front ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของเครือลัชกันอีตาอิบากลุ่มก่อการร้ายอิสลามหัวรุนแรงที่มีฐานที่มั่นอยู่ในปากีสถานซึ่งมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมอินเดียเนี่ยก็โกรธจัดเลยเพราะอินเดียเนี่ยก็บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนนะครับผมโดยทางการและกองทัพปากีสถานถึงขั้นฝึกและติดอาวุธให้ด้วยอินเดียก็เลยบอกว่านี่เนี่ยเป็นฝีมือของปากีสถานชัดๆเลยได้มีมาตรการตอบโต้นะครับผมใส่ปากีสถานที่รุนแรงหลายอย่างมากซึ่งต้องบอกว่ารุนแรงถึงขั้นอาจจะเกิดสงครามได้จริงๆเลยอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็คือมีการขับไล่นักการทูตปากีสถานออกไปจากอินเดียปิดพรมแดนนะครับผมวาคาอัตารีซึ่งก็เป็นพรมแดนใหญ่ระหว่าง2ประเทศยกเลิกวีซ่าสำหรับชาวปากีสถานภายใต้โครงการวีซ่าซาร์กหรือสมาคมความร่วมมือภูมิภาคเอเชียใต้นอกจากนั้นยังมีการส่งเจ้าหน้าที่เพื่อไปปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ในภูมิภาคแคชเมียร์มีการรื้อถอนนะครับผมอาคารบ้านเรือนของผู้ต้องสงสัยที่เป็นกลุ่มติดอาวุธและควบคุมตัวนะครับผมคนมุสลิมกว่า 1,500 คนนอกจากนี้เนี่ยนะครับผมที่หนักที่สุดเลยเนี่ยที่อาจจะทำให้คนปากีสถานหลายคนอาจจะต้องเสียชีวิตนะครับผมทางอ้อมจากเหตุการณ์นี้มันคือนะครับผมการระงับสนธิสัญญาแม่น้ำอินดัสหรือพูดง่ายๆเนี่ยนะครับผมมันคือการปิดเขื่อนกั้นน้ำขนาดใหญ่นั่นเองเรียกได้ว่าน้ำจืด 80% ของปากีสถานเนี่ยมาจากแม่น้ำสายนี้อินเดียเนี่ยเลยทำการปิดเขื่อนไม่จ่ายน้ำไปที่ปากีซะเลยในขณะเดียวกันเนี่ยปากีสถานก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การโจมตีครั้งนี้นะและก็ได้ตอบโต้นะครับผมอินเดียด้วยมาตรการที่หนักแน่นต่างๆเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นการปิดน่านฟ้านะครับผมไม่อนุญาตให้เที่ยวบินที่มาจากอินเดียเนี่ยบินผ่านน่านฟ้าของปากีสถานต้องอ้อมซึ่งนี่ก็ส่งผลให้กระทบการเดินทางระหว่างประเทศระงับการค้าระหว่างประเทศทั้งหมดยุติเลยนะครับผมการขายของนำเข้าส่งออกจากอินเดีย มาตรการทางการทูตตอบโต้นะครับผมก็เหมือนกับที่อินเดียทำก็คือการขับไล่นักการทูตอินเดียออกและระงับการให้วีซ่าเช่นเดียวกันและก็เตือนนะครับผมอินเดียเรื่องการปิดแม่น้ำปิดเขื่อนว่าถ้าเกิดทำจริงๆเนี่ยจะถือว่าเป็นการประกาศสงครามเลยนะครับโอ้โหรุนแรงกันมากๆซึ่งถ้าเกิดเราพูดกันถึงการปะทะกันทางการทหารในชายแดนล่ะว่าเกิดขึ้นหรือยังก็ต้องบอกแล้วว่านะตอนนี้นะเวลานี้เนี่ยเส้นแนวควบคุมนะครับผมหรือ LOC เนี่ยซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนในพื้นที่พิพาทแคชเมียร์ยังไม่มีรายงานการปะทะกันระหว่างทหารจาก2ประเทศแต่สถานการณ์เนี่ยยังคงตึงเครียดอยู่อย่างมากเราก็ได้มีการเอากำลังนะครับผมมาเสริมที่ชายแดนเนี่ยระหว่าง2ชาติเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้กองทัพเรืออินเดียเนี่ยได้ทำการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินพร้อมด้วยเครื่องมิก 29K และกองเรือคุ้มกันออกจากท่ามุ่งไปทะเลอาระเบียนอกชายฝั่งปากีสถานในขณะที่ปากีเนี่ยก็ได้สั่งให้ซ้อมรบด้วยกระสุนจริงนะครับผมในพื้นที่ตรงนั้นแล้วการตอบสนองจากนานาชาติเป็นยังไงบ้างประชาชนเนี่ยนะครับผมได้แสดงความกังวลต่อความตึงเครียดของ2ประเทศนี้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยเพราะถ้าเกิด2ประเทศนี้ทำสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับผมมันจะรุนแรงกว่าสงครามครั้งก่อนๆเป็นอย่างมากเพราะอะไรกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยปากีสถานไม่มีนิวเคลียร์แต่ตั้งแต่ปี 1998 เนี่ยปากีก็ได้ทำการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นประชาคมโลกเนี่ยเลยห่วงมากๆเลยนะครับผมห้ามให้2ประเทศนี้ตีกันโดยตรงอเมริกาเนี่ยนะครับผมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความหวังนะครับผมว่าอินเดียและปากีสถานจะสามารถแก้ไขข้อพิพาทนี้ได้ด้วยตัวเองก็คืออเมริกาเนี่ยจะไม่ขอยุ่งนะครับผมจะขอดูอยู่ห่างๆในขณะเดียวกันที่อิหร่านเนี่ยนะครับผมเสนอตัวเป็นคนกลางในการเจรจาระหว่าง2ประเทศนี้เพื่อลดความตึงเครียดให้นั่นเองแนวโน้มในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการเผชิญหน้าที่รุนแรงที่สุดระหว่างอินเดียและปากีสถานในรอบหลายปีที่ผ่านมาซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ดำเนินการนะครับผมมาตรการตัดความสัมพันธ์ทางการทูตและการทหารที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนความเสี่ยงที่ความขัดแย้งจะรุนแรงขึ้นเนี่ยก็มีมากขึ้นเรื่อยๆโดยที่เขาบอกกันว่าถ้าเกิดสงครามระหว่างอินเดียและปากีเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมมันอาจจะทำให้โลกที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยยกระดับกลายมาเป็นช่วงต้นของสงครามโลกครั้งใหม่ก็เป็นได้นะครับเพราะเรียกได้ว่าตอนที่สงครามโลกที่2เกิดเนี่ยณช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับผมไอ้คำว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถูกใช้เรียกสงครามในตอนนั้นมันเพิ่งมา popular นะครับผมถูกใช้งานกันก็คือหลังจบสงครามเนี่ยแหละท่านผู้ชมคิดกันว่าไงบ้างกับเรื่องราวนี้ก็ลองบอกเรากันมาได้เลยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือข่าวตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ